มันก็มาเหมาะเจาะแท้เนาะ สิเท่าใดเด้เนาะ อย่าว่าเด้อล้านปลายนะ ค่าไฟมาพี่น้อง
เออ จังหนึ่ง
มาจ่ายโลดมาจ่ายโลด
อืม
อืม
ห้อยดึงก็ดึงน้ำหลังเฮาจดมันก็สิเป็นเดือนหน้าคือเก่า มันจะหมดเดือนน้ำหลัง คันเอาออก
สี่แสน
อืม
บิลหนึ่งสี่แสน
อืม
บิลละสี่แสนบ่
โมแล้ว
<laughs>
หลังนี้
ทางนี้เนาะ
อืมสี่หกหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สี่หก
สี่แสนหกสิบเอ็ด
หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ หกสิบเอ็ดพันห้าร้อยห้าแสน
จะได้พอ ไปเนาะ
สี่สิบเจ็ดพันห้าร้อยเป็นสี่สิบแปด ห้าแสนสี่สิบแปดพัน
อ๋อโธ
เมื่อมันลดเดือนก่อนบ่
่
ขึ้นแน่เฮาอ่ะ
ลดได้ บ่แล้ว
นี่
เดือนก่อน
เดือนก่อนคือ
ในตอนั่น
แสนแปดสิบปลายบ่อ่าแสนแปดสิบสองบ่
ห้าแสนเท่าไหร่เกาะ
ห้าแสนสี่สิบแปดพัน
ค่าไฟห้าแสนสี่สิบแปดพัน โพดพอ ก็ยังไคกว่าเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วน่ะหกแสนปลาย เดือนก่อนน่ะล้านปลาย จนตาสวด นั่นนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยขายของมาได้ก็มาจ่ายค่าไฟ มันบ่แม่นจ้ะกำไรนะ ปานนั้นอยากให้เราขายถูกถูก กินกำไรนำห้าบาทสิบบาทก็ซื้อช่วยแหน่ พี่น้องป้องปายเอ๋ยซื้อช่วยแหน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแสนสี่สิบแปดพัน เนี่ย เห็นไหม ไปจับกับบ่ถูกทาง นี่ ขายของได้ก็จ่ายค่าไฟ เดี๋ยวสิบอกต่อเอาเงินไปจ่ายแล้วก่อน มันก็เป็นยามฝนแหน่แหละพี่น้องเอ้ยค่าไฟมันจั่งลดลง อีกอย่างก็ตู้แช่น้ำแข็งหั้นเดะ <coughs> ก็เลยเห็นอยู่ นี่ผู้ตู้ทางหลังนะ ตู้แช่น้ำแข็งนะ เพราะว่ายามฝนเขาเจ้าบ่ค่อย อั่น บ่ค่อยได้ขายปานใดน้ำแข็งก็ เขาก็เลยถอดออก ยามแล้งพู้นแหละจั่งสิมาเสียบใหม่ เอาน้ำแข็งลง เอาน้ำแข็งลงไว้เต็ม ตัวเองกินแหน่ เจ้าของกินนำ ขายแหน่ กินนำ <coughs> สี่แสนหกสิบเอ็ดพันห้าร้อย อยู่ในห้างนี่ เฉพาะในห้าง มันใช้หลายบัดนี้มอเตอร์มันก็หมุนไวเนาะ ว่าบ่ มอเตอร์ก็หมุนไวแล้วก็ค่าไฟมันก็พุ่ง อันนี้สามสิบหก สามสิบหกพันแปดร้อยกีบ ห้องแอร์ซุมเรากับปั๊มน้ำกับอิหยัง เอ้ยบ่แม่น พี่ตัวนี้ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำดอกไฟ ปั๊มน้ำดอกไฟนี่สี่สิบแปดพันสามร้อยกีบ ไผเอฟของมึงนะ ไผเอฟของมึง โอ้ ฮาร่าแม่เฒ่าติงมึงอยู่นะฮะ หลายคนน่ะคิดว่าค่า ค่าแอร์ค่าหยัง เอ่อ ค่าไฟแอร์มันสิแพง บ่ได้แพงพี่น้องเอ้ย พากันติดโลดแอร์คันร้อนนะ นี่นะนี่ สามสิบหกพันกีบนะ ใช้แอร์ ใช้แอร์มาทั้งเดือน บ่มีมื้อใดว่าสิบ่ใช้ <coughs> นี่นี่ตู้ชาร์จ ถอดออกไว้ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเดือนนี้ เดือนหน้าน่าสิอันนี้ หรือจั่งใด เดือนหน้าน่าสิลดลงกว่าเก่าบ่ ก็ใช้ไฟก็ประหยัดแหน่พี่น้องเอ้ย ซุมเราก็ใช้แบบประหยัดแหน่ ดอกใดบ่จำเป็นก็บ่เปิดแล้วซุมื้อนี้ก็ มาเห็นค่าไฟแล้วตกใจ ตกใจเลยเนาะยอดขายกับ อั่น กำไรนะ รวบรวมใส่กันเลย มาจ่ายค่าไฟ ก็ขอบบุญขอบคุณ ขอบเอิกขอบใจ ขอบพระคุณหลายหลายผู้ใหญ่ใจดี พี่ป้าน้าอาทุกคน ที่ติดตามที่เบิ่งทาง YouTube เนาะ ที่ช่วยซื้อของในร้านเราไปบริจาค ซื้อของให้ครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ขอบคุณหลายหลาย ก็เป็นการช่วยเหลือ อ่า บุคคลนั้นแล้วก็ช่วยเหลือ อั่น ตัวเราพร้อม ช่วยเหลือค่าไฟ อุ๊ย บักหำน้อย มานี่ มานี่ มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วลูก มาไว บ่สบายหาก็ฟื้นคืนชีพ พี่น้องเอ๋ย มา หั้นแหละก็ขอบคุณหลายหลายเนาะ ทุกคนที่ช่วยซื้อ ที่คอยช่วยซื้อของนำเรา สนับสนุนแล้วก็ซัปพอร์ตเรา โดยการซื้อของในร้าน อันนี้นะใบบรรทัดนี่ขายสิบบาทโลดเด้อ ตัวยาวนะ ตัวใหญ่นะ แล้วก็อันซอทางลุ่มน่ะขายซาวพันโลด เพราะว่าขายแบบว่าสิบปลายกว่าพันนี่มันแบบว่ามันอันนั้นเดะ มันยาก มันหาเงินยาก คันว่าซาวพันก็แบงก์เดียวโลดมาจ่ายจวด ก็พอจะได้ค่าไฟ <laughs> ขายของก็บ่ได้ดีปานใดพี่น้องเอ๋ย เราก็ดาย เนาะ ร้านเรามันก็อยู่ซอกหลีกหั้นเดะ อาศัยแต่แบบว่าคนกายไปกายมากับ บางมื้อก็ขายได้ร้อยสองร้อยเป็นเงินบาทจ้ะ เงินกีบก็สี่ห้าสิบพัน สี่ห้าสิบพันนี่แหละ บางมื้อ บางมื้อก็ได้อยู่แสนสองแสนจั่งซี้ บางมื้อก็ได้สี่ห้าร้อยจั่งซี้เดะ มันก็บ่คือเก่าเนาะแต่ละมื้อนะมันก็ มันก็บ่ได้ขายส่ำเก่าเนาะ บางคนสิมองว่า เออ เราขายของเราได้ดีซั้นจั่งซี้ รวย บ่บ่บ่ มันแฮ่งก็เป็นภาระเรา บอกตามตรง <coughs> บอกตามตรงมันแฮ่งเป็นภาระเรา เราก็มาคิดอยู่ เราก็ปวดหัว ว่า เออ เราสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะ จั่งสิเอามันอยู่ มันต้องใช้แบบ โอ้ ต้องกดดันตัวเองอีกนะพี่น้องเอ้ย อิหยังวะตัวนี้ สามสี่ อืม ต้องกดดันตัวเองอีก ว่าสิเฮ็ดแนวใดน้อสิได้ค่าไฟวะ แต่ก็บ่ถึงขนาดว่าบ่ได้ขายเด้อพี่น้องก็ได้ขายอยู่ ก็ลูกค้าก็มาซื้อช่วยอยู่ ก็เล็กเล็กน้อยน้อยก็บ่ได้แบบว่า อันนี้ ของ อั่น ในร้านเราก็มีแต่ของใช้จำเป็นในครัวเรือนในชีวิตประจำวันหั้นเดะ บักพริก ปลาแดก แป้งนัว น้ำปูน้ำปลาแค่นั้น ของมันก็บ่ได้หลาย ก็ดีคือกันหลายคนว่าให้เราลงหลายหลายโลดว่ะ บ่ไหวดอกเรา เราบ่มีเวลาที่สิมาดูแล ขนาดนี้ก็ยังแล่นถ่ายคลิปไปหั้นไปนี่อยู่เดะ บ่ได้อยู่เนาะ งานหลักหลักของเราก็คือถ่ายคลิปพี่น้อง <coughs> บางคนก็สิมองว่า โอ้ ถ่ายทั้งคลิป ขายทั้งของคือสิรวยเนาะ สาธุ ขอให้สม เอ่อ ขอให้สมพรความ ขอให้สมกับความคิดที่ทุกคนคิด ขอให้รวย เนาะพี่น้องเนาะ เรารวยน่ะมันดีแล้ว แล้วจั่งว่าดี ดีแล้วญาติพี่น้อง เอื้อยน้องลูกหลานจั่งสิได้สบาย ใช่ไหม เรารวยเรามีน่ะมันดีแล้ว เออ เราจั่งสิมี เราจั่งสิได้มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เนาะพี่น้อง พี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ก็เว้าให้ฟัง มันก็บ่ได้ถึงขนาดว่าสิอันนี้ดอก ขายของก็มันก็หมุนอยู่แต่ในร้านนี่แหละ เนาะ หลักหลักเราน่ะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีคอยซัปพอร์ตแบบช่วยซื้อของน่ะ เราก็บ่รอดคือกัน ค่าไฟเราก็จักสิเอามาแต่ไสแหละ เนาะ อาศัยเงิน YouTube ก็พอแต่ปานนั้น เพราะว่ายอดวิวเราก็บ่ได้หลายหั้นเดะ ก็ตามที่ทุกคน น้อยยังบ่ทันฮอดวันเกิดแท้บ่ ฮะ <coughs> เออ หันลงกล้องไปเพิ่นสิว่า อ้าว น้องมินนี่ออกรถบ่ว่าสิว่า อืม คันมันออกรถมันเป็นข่าวแหล้วพี่น้อง จักรถไผดอกอันนี้นะ แต่เราเพิ่นสิเข้าใจผิดอีก จักรถไผบ่รู้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่คอยช่วยเหลือ ซัพพอร์ต ซื้อของโน่นนี่นั่นหลายๆอย่าง เด็กน้อยก็เริ่มสิเข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดเดินโรงเรียนอยู่เดี๋ยวนี้ ก็สิได้ขายขนมให้เด็กน้อยอยู่มื้อละเล็กละน้อย แต่ว่าเขาก็เอาเงินแบบว่าพันกีบสองพันกีบให้ได้มาซื้อนะ ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง เนาะ พอดีม่วน เด็กก็เกี่ยวข้าวแล้วก็ยากอีกแล้วนี่ วุ่นวายสหายะเนาะพี่น้องเนาะ